นิยายที่ผมรัก และเป็นทั้งโลกของผม กลายเป็นจริงขึ้นมา
เริ่มด่านทดสอบ
จงฆ่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งศพขึ้นไป
ใช้สามร้อยเหรียญเพิ่มความแข็งแกร่ง
คนที่คอยเฝ้าดูทุกด่านทดสอบ โอ้กลุ่มดาว สนุกกับมันมากสินะ ฉันรู้ดี
มันเหมือนกับนายเคยอยู่ในโลกนี้มาก่อน
เราต้องผ่านด่านทดสอบทั้ง เก้าสิบเก้า ด่าน
มีคนทำได้ด้วยเหรอ?
มีคนเดียวที่ทำได้
เรื่องราวตอนจบ ที่เหลือผู้รอดชีวิตแค่คนเดียวมันหมายความว่ายังไง ฮะไอ้นักเขียน
ฉันอยากเขียนตอนจบใหม่
ทำไมแกถึงคิดว่าจะเปลี่ยนอะไรได้ ที่สุดแล้วแกมันก็ไร้ค่า
เฮ้ยอยู่จงหยัก เราทุกคนต้องร่วมมือกัน เราจะเปลี่ยนตอนจบใหม่ ให้กับเรื่องราวนี้อ่านชะตาวันสิ้นโลก สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์